เดี๋ยววันนี้กำลังจะไป เอ่อ hiking นะคะ ก็อากาศยัง ยังไม่ได้ดีมาก แต่ก็ดีกว่าเมื่อวานนิดนึง สดใสสดชื่นมาก วันนี้นั่งเรือออกไปประมาณชั่วโมง แล้วก็ hike อีกสี่ชั่วโมง แล้วก็นั่งเรือกลับมา แล้วก็กลับมาพัก แล้วก็ตอนกลางคืนก็คือจะมีไปดู เอ่อ sunset ก็หวังว่า พระอาทิตย์จะมาตามนัดที่เรานัดกันไว้นะคะ โอเค เดี๋ยวไปกัน ตื่นเต้นไหม พร้อมไหมคะ
พร้อม
อย่างน้อยก็อาจจะง่ายกว่า阿拉สก้า ใช่หรือไม่
ไม่กล้าพูดเลย
<laughs> มาถึงที่ tour guide แล้วนะคะ ก็เขาบอกว่าให้ให้เปลี่ยนชุดเนาะ โอ้โห ชุดที่เตรียมมาสวยๆก็หมด ต้องเปลี่ยนเป็นชุดที่เขาให้ใส่แทนค่ะ เพราะของบวบอยู่ตรงนู้น นี่ของพี่กุ้งกำลังลองอยู่พอดี ก็ ชุดดูหนักมาก หนักไหม ค่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะ hiking ไหวไหม แต่เดี๋ยวจะลองถามเขาดูว่าหรืออันเนี้ยใส่เพื่อนั่งเรือไปก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวพอไป hike ก็อาจจะกลับมาใส่ชุดเดิม เดี๋ยวมาดูกันอีกทีแล้วกันค่ะ ใส่ S จะได้ไม่น่า โอเค หลังจากเปลี่ยนชุดแล้วก็กำลังจะไปลงที่เรือ วันนี้เราไปกันทั้งหมดสี่คน แล้วก็หัวหน้าไกด์หนึ่งคน ทุกคนใส่ชุดแบบนี้หมดเขาก็บอกว่าเออ อากาศค่อนข้าง chilly today แต่ไม่ได้ถึงกับ cold ก็ เดี๋ยวไปดูกัน น่าตื่นเต้นมากเช่นกัน
Excuse me?
Uh, sitting in the back
Uh,
or in the front?
uh, just uh, on the sides, because then you have a better view.
ในเรือค่ะ เขาค่อนข้างเล็กเลย
And it's going to be a bit windy.
Okay.
Yeah.
You'll be what?
Uh, a bit windy.
Oh.
Yeah, it is an open boat.
That's nice. Nice.
Yeah.
So that's part of the experience.
<laughs> โอเคค่ะ นี่เขากำลังขับแล้วด้วยความเร็ว ออกไป อ๋อสวยมาก สวยจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นการนั่งเรือออกไปนะคะ ระหว่างทางก็จะได้เห็นวิว iceberg แบบ close up มากๆ ก็คือ เห็นชัดสุดๆไปเลยนะคะ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ บางอันใหญ่แบบใหญ่มากใหญ่เหมือนแบบตึกสี่ห้าชั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆอาจจะยังไม่ได้เห็นใกล้ขนาดนี้เนาะสำหรับวันที่ผ่านมาวันนี้ก็จะเป็นวันที่เห็นชัดที่สุด รู้สึกว่าทัวร์นี้เป็นทัวร์ที่คุ้มมากค่ะ ก็ถ้าใครมาก็อยากจะแนะนำว่าให้มาเอ่อทัวร์นี้ เพราะว่าแบบได้ค่อนข้างครบเลยนะคะ ก็พอนั่งมาได้สักพักนะคะ เขาก็จะเหมือนหาจุดจอดดูวาฬนะคะ เขาก็จะเล่าให้ฟังว่า
The whales can of course be uh, underwater for up to fifteen minutes actually
แบบ ปกติแล้ว เนี่ยวาฬจะชอบพื้นที่ แบบไหนไม่ชอบพื้นที่แบบ ไหนนะคะ
before they uh, come up and take a breath.
แล้ว ก็ จริงๆเขา จะแนะนำ
But often it only takes uh,
ให้เราจอดเรือ นิ่งๆเงียบๆเนาะแล้วก็ช่วยกันสังเกตดูวาฬรอบๆตัวค่ะ
perhaps five minutes. And it's really difficult to see where they are. So the uh, best chance of spotting one is just to turn off the engine and uh, just lay here and try to listen if you can hear a blow at some point, perhaps see anything. So we will give it uh, perhaps ten minutes here and then we can.
เรนโบว์ใหญ่มาก ฝั่งนู้นสวยมาก เลย
You can really see it down at the base.
หลังจากนั่งรอปลาวาฬยังไม่มาเอาเรนโบว์ไปก่อนนะจ๊ะ จอดเรือแล้วนะคะ กว่าจะจอดได้ครึ่งชั่วโมง ก็คือจริงๆมันไม่มี เขาเรียกอะไรอะที่จอดที่เป็นกิจลักษณะเนาะ ก็คือต้องมาคอยหาว่าตรงไหนจอดได้บ้าง ก็อันนี้ทางไกด์เขาก็พยายามหาที่จอดแล้วก็ลงมาได้ละ ลงมาก็คือมาถอดชุดไว้ตรงนี้อะค่ะ
Yeah,
เตรียมไป Hiking
so everybody's ready? Yeah. For a small hike? Perfect.
ทางเดินอันนี้ก็คือเหมือนพรมนะคะ เพราะมีทางพรมนิ่ม พรมแข็ง ไกด์ก็คือเดินเร็วมาก กับฝรั่ง เอเชียสองคนก็คือ ความน่ารักของธรรมชาติก็คือมียาดมให้ด้วย กลิ่นคือหอมมากกลิ่นแบบอารมณ์แบบเปปเปอร์มินต์บอกไม่ถูกเขาบอกว่ามันชื่อพืชพันธุ์ลาบราดอร์เหมือนหมา แต่กลิ่นคือ ดีมากหอมมากคือ เดินเหนื่อยๆก็คือดมอันนี้ไปก็คือ ดีขึ้นมาก โอเคค่ะ ไปเดินต่อกัน ตอนแรกไกด์บอกว่า
So you saw uh, the small fish in the water when we, uh, yeah, yeah, that's the uh, capelin,
ถ้าเรามาหน้าร้อนเนี่ย
and that's what uh, the whales are, are here for.
จะมี ยุงเยอะ เราก็คิดไม่ค่อยออกเท่าไหร่
And sometimes there are so many uh,
ว่ายุงมันจะเยอะจากไหน วะ
of these small fish,
แล้วยุงมันเป็น ไง
they go up on
มาแล้วจ้ะ
almost uh,
ยุงเป็นไงจ้ะ
on the shore to uh,
ตลอดเวลา เยอะมา ก
to uh, debris.
ยุงบ้าเลยไม่รู้น่ารำคาญ
And there can be so many that they are just
ใช่ไหม ฮะน่ารำคาญไหมยุงน่า รำคาญมาก
are just standing on the on the sand.
ส่วนตรงนั้นก็คือ เหมือนมัทฉะช็อกโกแลต
And then um, people will pick them up,
ชิพ เห็น
put them on the rocks out here and dry them,
โอ้ยเป่ายุงแป๊บหนึ่ง เห็นแล้ว อยากกลับไปกินไอติ
both in uh, themselves, but also for um, for
มมากเลย ก็เดินลัดเลาะมาเรื่อยๆ เหมือนเสียงน้ำตกน่าจะอยู่หลังนู้น แต่วิวก็คือสวยมาก เดินเลาะไปเรื่อยๆ ไปหาน้ำตกกัน น้ำตกที่จริงๆเรานั่งเรือผ่านมาแล้วเนาะ ถ้าในมุมของเรือก็คือจะสามารถเซลได้ดูแบบไกลๆ แต่อันนี้เรากำลังจะเดินไปเห็นด้วยตาของเราเอง ว่ามันเป็นยังไง ไปดูกัน หลังจากเดินมาห้าชั่วโมง ใช่ไหมคะ <laughs> เราเห็นน้ำตกแล้วค่ะ อยู่ไกลๆตรงนั้น ก็ทางเดินจะมีทั้งแบบเป็นพรมแบบว่าหญ้าแล้วก็เป็นแบบหินแบบนี้ด้วยนะ ค่ะ นี่ ไกลแล้วน้ำตกของเรา
Up here, that's easier.
มาแล้ว น้ำตกของเรา
มาถึงน้ำตกนะคะ ทางไกด์ก็จะมีขนมปังเตรียมไว้ให้นะคะ หลักๆก็จะให้ปิกนิกกันตรงนี้ก็คือนั่งทานขนมปังไปแล้วก็ชมวิวไปค่ะ ส่วนใครจะไปถ่ายรูปหรือทำอะไรก็สามารถทำได้จากจุดตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าพามาชมวิวที่สวยมากๆอีกจุดหนึ่งของ Greenland ค่ะ
ด้วยความที่ยุงเยอะมาก ไกด์ก็เลย เอาหมวกกันยุงให้ตลกมากเลยกุ้งบอกว่าเหมือนเลยนะ
ถุงซักผ้า ถุงซักกางเกงในอ่ะ
แต่ทุเรศแต่ก็คือดีนะ หมายถึงว่ายุงไม่มาก่อกวนเลยอะแบบว่า ก็ไม่รู้เพราะว่าตาเบลอกว่าเดิม <laughs> เลยไม่เห็นยุงก็
ระวังนะ
ไม่รู้ตลกมากเลย แต่ก็นะ โอเค ไปแล้วค่ะน้ำตก บ๊ายบาย
ช่วงนี้ก็จะเป็นที่เรากำลังจะกลับเข้าเมืองนะคะ แต่ทางไกด์บอกว่าเดี๋ยวจะไปหา spot สำหรับดูปลาวาฬเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะได้เจอปลาวาฬกันค่ะ
Yeah, that's the baby.
ซูมเป็นเหมือนกันเอา จะให้แบบลองฟัง
Nice. So those are humpback whales. Yeah, that's the mother.
โอ้
Wow.
ว้าว
And the baby behind.
กินร้านฮ่องกงอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าร้านที่ไปร้านเมื่อกี้คือปิด วันนี้ก็เลยสั่ง อันนี้คือพะแนงนะคะ
แปลกมาก
แปลกมาก แล้วก็อันนี้ก็คือต้มยำ เดี๋ยวลองไปชิมดู แต่ข้อดีของร้านนี้คือร้อนแน่ๆ เพราะเพิ่งทำ โอเค บาย แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ จะพาไปดูบรรยากาศ เอ่อ Midnight Sunset กันค่ะ ว่าพระอาทิตย์ที่มันไม่ตกเลยเนี่ย มันสว่างได้ขนาดไหน
แต่รู้ไหมว่านี่กี่โมง
ติดตามชมด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ก็คือเที่ยงคืนแล้วจ้า